โอเคนะเจ
ใจเย็นๆนะพวก กูไม่เห็นอะไรเลยพวก
ไม่เปิดคลิปอ่ะเจ
เอา กูมองไม่เห็นเลยกูเปิดคลิปอีกไอ้บ้า โอ้
โอ้โจโจ
ยโดน
โอ้ยเจบินได้ เขาเรียกว่าเจบินได้ เจทำโอ้ย The Flash ชัดๆ เจทำไรอ่ะเจ ฮัลโหลมีพีซ <laughs> ไม่ยิงมั่ว
กูทำอะไรอยู่เนี่ย
ยิงมั่วนั้นเจก็ตายไป เราจะเอาเจมาเผากัน
โอ้ย
<laughs>
แกทำร้ายคน พี วี พี ไม่เป็นน่ะ
เอ่อเอา เอ่อธนูก็ได้มา
โคตรทำร้ายกูเลย
เร็วเจ๊กด ธนูนะเจ๊ เจ๊หวังว่าจะธนูเป็นนะ
ฮะ แล้วกูเห็นไหมเนี่ย
ฮัลโหล
กูไม่เห็นน่ะ
ไม่เห็นอะไรยิงถูกตัว เราจะเอามาเจมาเผา
กูไม่เห็นมึงตอนแรกไง
ก็ผมไม่เห็นเหมือนกันไง เพราะมัน พ้นระยะ มาเจ๊
ก็ทำร้ายกูเลย
<laughs>
แม่งพากูมาทำร้ายชัดๆ
เราจะเอาเจ๊มาเผากัน
ไม่เอากูมาทำร้าย ให้มาทำอะไรวะเนี่ย ให้กูวิ่งเหรอ
<laughs> ถูกต้องแล้วเจ ฮัลโหลมีพีซ ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ย เอา ผิดผิดยา โอ้ยโอ้ย เจ๊เป็นแหลกที่หมาย
โอ้ย กูเกลียดมึง
เอ่อเอานี้
กูนี่แหลกพอแล้วนะ
ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกสัก ให้ให้ครบเลย เจ เอาให้มันครบเลย เจกินยาเลย กินแอปเปิลด้วย You know you know you know you know อูเจ๊เจ๊มันเดอะแฟต ไม่เอ้ย ไม่โดนแล้วทีหนึ่ง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยเอาโอ้ยเหี้ยเอาหายเฮ้ยเฮ้ย เจ๊แม่งโคตรเดอะแฟต เจ๊คือเดอะซูมหรือเปล่าเนี่ย อ๋อหายอีกแล้ว เจ๊กินแอปเปิลทองมั่งเลย
กินไปแล้ว
ไปยัง ทีนึง ไปยัง ไปยังไปยัง
เมาส์เจ้ไม่ดีเลยนะบอกเลย
แม่งมาเจ๊มาเผาชัดๆ เออ
โอ้ยเจ้บอกเลยเจ้เมาส์ไม่ดีเจ้จะไปซื้อเมาส์ใหม่ละ เดี๋ยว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 
โอเคเจ๊กินแอปเปิลไป
แป๊บหนึ่งให้โอกาสเจ๊แป๊บ
โอเคครับ <laughs> โอเค
แป๊บหนึ่ง
โอเค โอ้ยโอ้ยไหนไหน เฮ้ย แอนเดอะแฟตมาแล้วแฟตบิล
โอ้ยเมาส์เจ้ก็ไม่ดีอยู่แล้วแกก็มาทำร้ายเมาส์พี่อีกนะ
มาเอา
กูยอมเลยดีกว่าเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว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  เจ๊เน็ตในดูเน็ตเจ๊แป๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ้าอะเจ๊
โอ้ยเมาส์เจ๊จะพังแล้วเนี่ย
อ๋อ จะพังเลยเหรอ
เออ จะคลิกซ้ายไม่ได้แล้วเนี่ย เนี่ยคลิกซ้ายไม่ได้เนี่ย
ฮะ ทำไมอ่ะ เจ๊มาเอาอีก
เมาส์เมาส์
อีก
เมาส์ที่ใช้มันจะพังแล้วไง
อ๋อ อย่างงี้เจ๊รับ
อะไรวะ
แบบนี้ไหวไหม
ว่าทำร้ายเมาส์กูอีกอะ
<laughs> มันไม่ทำมันไม่ทำลายหรอก
ทำร้ายเมาส์กูเนี่ยแหละ
อืม Body This is This is a pong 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 เจ้าอ๋อ
อ้าว
<coughs> หลุดเจ๊หลุดเหรอ
นั่นแหละ หลุดเลย
เท่านั้นแค่นี้นะ โอเคไหมเจ๊หรือว่าเอาอีก
บาย
ในกล่าวจบคลิปดิ
อ่าชาติหน้าเจอกันใหม่เหมือนตามคลิปที่แล้วนั่นแหละ
<laughs> บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายไม่มีเพลงเลยนะ คลิปนี้ไม่มีเพลง
ชาติหน้าเจอกันใหม่นั่นแหละ
คลิปนี้ไม่มีเพลงนะเจ บ๊ายบาย